อ๋อ ไปครับเชฟทำ เมนูครับ ต้มปลา
นะต้มเอาหม้อต้มมา
ต้มปลาต้มปลา ไหนดูก่อน อะไรหม้อนี่นี่
เนี่ยถ้าปลานี่มีต่อไปมันจะเยอะมันออกลูกออกหลาน
ของแท้ร้อน ร้อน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 
ลกลงเลยชัด
เดี๋ยววิน
คือจะย่างไอ้นี่แล้ว
ว้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ย่างใส่เตานี่
ปลาบูย่างนี่
ย่างเลย ต้มตูบ้านเฮ้ยเวียนเนี่ยมาเรื่องเฮ้ย
เดี๋ยวเจอเธอตรวยสงบไตรเนาะ
ไอ้นั่นเอาออกเลยแล้ว
เดี๋ยวมันเปื่อยเนื้อมันเละเปื่อยไม่อร่อย
เอาขึ้นเลยนะครับ
ถ้าเราไปผ่าท้องมันอ่ะ
เอาขึ้นเลย
มันจะติด เสียบตรงเลย
ทำยกไอ้หม้อนั้นมา
เอา
เอา
ลุยกันเลยเร็วมา
ปลาไหล
มามามา
เร็วมากินข้าวเร็ว
จ้าว่ากระเดานี่กระเดาจ้าไปเนี่ย
เปิดได้ไหม
อ๋อ
อ๋อ
<laughs>
น้ำ
นี่ปลาไหล
ปลาไหลครับเมื่อคืน
นะไม่ต้องซื้อกิน
มันในสระนี้นี่
เนาะ
ในสระนี้เลยครับสระนี้
เดี๋ยวเอาหอยมาใส่พอดีนะ
ปลาไหลมันมีสูตรของมันหมึกมันชอบกินหมึก
แต่เมื่อคืนมันกินกบ
หมึกยี่ห้ออะไรอ่ะ
ฮะ
โอ้ดิ
ชอบกินหมึกยี่ห้ออะไร
นี่หมึกกระดอ
หมึกกระโดย ในที่ตักข้าวครับ
นี่กะปิ
อันนี้ใช่ไหมครับ
นู่นอยู่กับตามอะไรตามไปที่ตักข้าวอ่ะ
สุกดีไหมสุกดีไหม ไม่กับดักนะ
เดี๋ยวดูกดคลื่นนี้
ยาเองมาบ้านบ้านเตรปีตูนว่ะโดยไหลมีได้มี
นี่ประมาณเป็นไอ้กระปิกออกนั่น อีตูกระปิกออก
ที่มานำ
ให้ปิกดีใจนะ
ทำปลาเค็ม
ทำปลาร้าแหละกินได้กิน นี่
อันนี้เตา ประยุกต์
เกียร์หน้าใส่เกียร์หน้านี่ลมมันไฟมันขึ้นตรงเลยมันไม่หนีไปไหน
อันนี้เวลาเราให้น้ำเดือดแล้วเนาะพอเดือดเรามาใส่นี่
นัวนัว
อ่ะคิวตัวที่ไว้วะ
มาที่หน้า
ที่มือบางนนก็ปรุงหนึ่งมาหนึ่ง มา
ไอ้หน้า
ข้าวก็
เรียกอะไร
หนึ่งมากินข้าว
เดี๋ยวตาจะชิมดูสักหน่อยหนึ่งก่อน
มะนาวกี่สวนเนี่ยทำไมกลิ่นออกอะ
ฮะ
มะนาวทำไมกลิ่นแรงอะ
ตามมัน
ซาบไหมครับ
ตึกเตรนเต็ก
ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลามาที่ลึกมาหนึ่งมากิน
ซาบไหม
จืด เออ ต้องไม่ได้ใส่ชูรสนี่ไม่ต้องใส่หรอกเนาะ
ใส่แล้วใช่ไหม
ไม่รู้
ยิ่งใส่เลยอร่อย
ใส่แล้วเดี๋ยว ที่เราใส่มาแล้ว
นัว
ผงนัว
ปลานี่มันกำลัง
พริกผงนะพริกผงใส่ไป
นี่ผงนัว
ปลานี่มันกำลังเริ่มต้น
อันนี้ไม่ต้องใส่นี่ใส่ในนู่นครับ
ที่เวอร์ เนาะเนี่ยในคลองถ้ามันมีขนาดนี้แล้วต้องไปกระโปรงกัน ปีหน้าเต็มเนี่ย บอกไว้เลย
อร่อย
อ่ะ
ก็ได้
หนึ่งกินข้าวหนึ่ง
ไอ้นากูน่ะ
ต้มปลาครับ
ตั้มด้วยนะ
ไปเนียง
เล่นกับใบบัว
อ๋อ
กัดมุ้ยหมิวบ้าง
โอ้ยบุไอ้ใบบัวมาด้วย
ใบบัว
ต้มปลาใส่ได้เมื่อคืน
มา
เฮ้ย
เร็วหนึ่ง
กินข้าว
มา
เหี้ยจะเกินร้อยข้าว
2 4 6 7 2 4 5แล้วเหลืออีกหนึ่ง
ห้า
เนี่ยมีใบกระดังมีอะไรด้วย
หนึ่งสองสาม
ใบกำลังตัว
ไอ้ทัศน์
สี่ห้า
อะไรเนี่ย
โนไทยใบกระดังหนูใบกระดัง
เดี๋ยวไทยกับพูดเลยจะหา
ตาไม้ก็ชอบเข้ากระดัง
ไทยใบกระดังใบนี่จะหา เมื่อจานไหนอ่ะเดี๋ยว
<laughs>
ถ้าพ่อก็ชอบไอ้เข้าไอ้นั่นอ่ะ
แกลุงหมายชอบกินใบกระดัง
ใบกระดัง
จุดที่นู้น
มามามา
ใครกินอะไรใครกินไส้ใครกินอะไร
ยืด ความมันเมื่อคืนใช่ไหม
โอ้เมื่อคืน
เดินกันรอบคลอง
กว่าจะได้
เริ่มเจ๊แบงไม่กำคืนถุยกูนี่
ถ้าเรากินกบไง
แต่อันนี้ตุกดะสตูจะยุบติด
เอ้ยยังเป็นกบนาเลยเนาะ
ผมยังกินได้
กินได้ใช่ไหมลุงไหม
ยังงวนแล้วเดินเก็บยังงวน
กินไม่หมด
มาครับมาครับกินข้าวครับ
เมื่อนึงเหรอ
ชิมก่อนสดก่อน
หนึ่งมาเร็ว
หนึ่งลูกมาเร็วจะติดไป
ข้าวหวานดีเลย
อืม
ว่าดำใบกี่อ่ะ
อร่อย เปรี้ยวเปรี้ยว
เดี๋ยวมาคะแนนนี่เดี๋ยวตามคะแนน
เอาดูกุยเบียร์ตาม
เดี๋ยวไว้ก็ได้ลุงหมานั่งตรงนี้ก็ได้ครับ
นี่กินดังเลยตอนนี้
กินไม่เยอะใส่มดแดงไข่
เออ
ลืม
นี่มะนาวมีเลยแต่มันเด้งอะไรเนี่ย
โอ้
แบบมะนาวอะไร
เปรี้ยวเลย
แบบจี๊ดเลยเหรอ
แซ่บครับแซ่บ
ย่าตัวโยมมันดีหมดละพอดี
ประหยัดตังค์หนึ่งมื้อ
อ้าววิ่งจะจีบเลย
หนึ่งมื้อ
ครับเลยระมีดเองนะมือเวียบระมีดโอ้ยโหก็
อืม
มันยังตียำดำกรอบตราไปพริกมา
หนึ่งมาเร็วหนึ่ง
แซ่บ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 
ครับเกลื่อนเหมือนบลี
หนึ่งลีลาหมดนะหนึ่ง
ถึงมาอะไรจน
ดักนี่
ลีลาหมดนะครับ
ครับ
ปลาไหลทอด
นี่คานะมันเนาะ
อืม
โอ้ได้ตั้งหม้อ
นี่แหละ
ยอดครับสุดยอดครับสุดยอด
อร่อย
เอาปรุง
หนึ่งมาลูกมาลูก
หนึ่งมาแล้วจน
เป็นไงบ้างครับพี่วิน
มากินข้าวกันลูก
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
โอ้เปรี้ยวหวานอร่อย
จานอีกหนึ่งเลย
เสียทิวอร่อยไหมครับเสียทิวเด็ดไหม
ปลาไหลอร่อยเว้ย
ปลาไหลไหนครับต้มปลา
ลุงกินปลาไหล
มาเร็วๆอะไร
หนึ่งมาอะไรจน
หนึ่งอร่อยไหมครับหนึ่ง
ข้าวหนึ่ง
ยังไม่ได้กิน
มา
ขนมปังอร่อยครับ
นี่มานั่งใกล้ตานี่
จะเอาใบกระดังไหม
เอาเลย เอาไปนั่งไกลตาเลย
แนะนำกันไหม
ลุย
กินนี่ไหม
กินเลยชีวิตลูกทุ่งชีวิตลูกทุ่ง วันนี้ประหยัดตังค์ครับ
เอาไหม
ต้องสักบาทครับนี่ปลาไหลครับเมื่อคืน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาเองกินก่อน
ฮะ
เอา ปลาไหลตัวหนึ่ง
แค่นี้ไว้ใช้
ว้าวปลาไหล
เอาเนี่ย
ไอ้นี่เอาไว้ปักอีกตอนคืน
เอาไหมนี่
ได้ครับ
จี๊ด
อาจจะไม่ดับน้องเลยสิ
จี๊ดจ๊าด
ถ้าไปซื้อ80มันได้อยู่100 อัน ปักรอบนี้แหละ
นี่ ที่ไหน
ที่ตลาด
แต่มันไม่ไหวหรอกใส่มันก็
เป็นมัดมัดขนาดนี้100 อัน
เอามาใส่มันก็พังหมดเลย
แต่เอามามันต้องเปลี่ยนเชือกใหม่
ไม่ทนลุงพี่วิน
มันเชือกมันไม่ทน
ไม้ไม่ทนดอก
มาที่อันใหม่
เอาไม้รวกมาทำ
มันไม่ใช่หลังไม้ ถ้าหลังไม้อ่ะมันจะทน
อันไหนแบบเปรี้ยว
เปรี้ยวทั้งสองเอาแบบผสมแบบจี๊ดจาน
เลือกได้เลือกได้อร่อย
เห็นไหม
เฮ้ยผิดจานเปล่า
ร้อยร้อย
นี่จานเองอันใหญ่
พี่นั่ง มาครับมาครับ
<laughs> ไม่ปฏิเสธ
ไอ้นี่อะไรดุกสองใช่ไหมดุกสองช่อนสองเหรอ
ผมขอขั้นสอง
แสดงว่าเรานำตัวเว้ยเรานำอยู่แต้มหนึ่งเว้ยได้สามตัว
เราได้สามตัว
ชัดไปวันไหนคืนนี้เอาใหม่ไหมเดินปักรอบเดี๋ยววินไปซื้อเองเบ็ด
ไปวันนี้ครับตอนนี้แหละ ตอนบ่ายเพราะว่าปุ๊กไปด้วยไง
อ๋อ ปุ๊กไปด้วย
ส่งปุ๊กเลย
ปลาดุกกำลังอร่อยมันแน่นๆเนื้อมันแน่น
อ๋อตอนถัดมามากับปุ๊กด้วย
ปุ๊กมาหาแต่ว่าปุ๊กจะกลับด้วยให้ไปส่งเลยที่ขันดง
อ๋อมาต่างหาก อ๋อผัวมาส่งเสร็จผัวกลับอย่างเร็วเลย
อาทิตย์หน้าวัดกันเลยคนละห้าหลังพอ
นี่ฮะ
เป็นสี
ได้ครับปลาคอใหญ่ได้สองตัว เรียบร้อยแล้ว ต้มครับ
ประหยัดตังค์เนาะ
ประหยัดไปอีกมื้อ
มือหนึ่ง ปกติจะมีแต่หมูใช่ไหม
กินหมูทุกวัน
โอ้หมูทุกวันพูดเลย
คันละเงอเลยครับจนซื้อไก่มากินน่ะ
หมู
กินหมู
อ๋อมันมีใครใส่พริกป่นอ่ะ
มันฮอตจะตึกนะ
เป็นไงแต่จู
ผักกินนี่ต่างหาก
เปรี้ยวๆอร่อยดิ
ช่วงนี้แหละต้มปลาหน่อยนะ
เราดู
ไม่มีกลิ่น
ต้มปลาน้ำทะเลกินมากเลย
ปรุงปลา
คาวด้วย
เรียบร้อยแล้วครับปรุงปลา
ขมิ้นนิดๆเลย
ไม่มีกลิ่นคาวด้วย
ตัวนี้คือปลาบูเมื่อเช้า
หอมเลยเนาะ ผักอีโอ
ได้เมื่อเช้าครับ
มีเงินเลยไอ้พวก ผักอะไรเนี่ยผักไอ้
ได้ปลาตัวเล็กๆขนาดนี้ เว้นพอเอาขี้ออก ทั้งตัวเลย
อือหือ
ก็จะเอาแบบแซ่บก็คือ ต้มใส่นั่น ฟักทอง
นัวนัว
ฟักทอง อีออม
อ๋อซื้อ
แซ่บ สงอตะนงสีตะนงกินตรวจไตร
สดน้ำ
ลูกเกรงหมูมาเนี่ยเธอสี ปีเนี่ยมาเบนไตรมากโล
อืม
คือฮอตนี่แหละ
มาจนทีนี้เลาะเลาะนะ
หน่วยกู้มันไม่สนจัด
เดี๋ยวผมมาผ่าขี้ออกปุ๊บก็
ไหน
มีน้ำแข็งไหม
แว่นแว่นแว่น
มันไม่สนว่าอะไรวินให้กินตั้งแต่เช้า
ไม่มีไม่ได้ไปซื้อหรอก
อืมสู้ใช่ปะ ฝั่งโคกตะแลมีขายไหม
กินก่อนลูกกินก่อน น้ำอะไรกินก่อนไป
นี่เรา
ก็เลยไม่มี
ไม่มีไม่มีเนี่ย
อะไรน้ำแข็งก็ตรงนี้เองเลยสระไปนิดนึงของยายนั่นอ่ะ
อ๋อตรงของยายตายนะ
ของตะเปะอ่ะ
แปะ
แต่อย่างเงี้ยกว่าจะซื้อแกได้เป็นชั่วโมงอ่ะกว่าจะออกมา
คุณมีการเนาะ
<laughs>
กว่าจะมาจับ ขวดได้กว่าจะมาจับ
มาครับพี่
นั่นได้เลย
ตอนนี้นางไลฟ์สดอยู่ครับ
1 1 1โก้
แล้วไอ้สองตัวที่ตาจะไปทีหลังนะพ่อไปทำไง
ปิ้ง
ปิ้งยูปลา สูบกับปลาอะไรนะปลาบู
ชาบู
อาบู
ปลาบูทองนางเอื้อย
นั่นไอ้นั่นเอง
นางเอื้อย ปูปลาไหลกินปลาไหลก่อน
เปรี้ยวอร่อยจน
ปลาไหลเสียวินเมื่อคืน
เจอทิ่มเลยนะจ๊ะเนาะ
ปลาไหลนี่แบบตกได้แบบ ไม่ต้องทำบาป
มันฆ่าตัวตายมันพันคอ
รู้ตัวต้องตายมันก็
ป้า
เอาเชือกไปพันคอ
ซิมไปว่าจะติดเบ็ดอ่ะมันติดมาแต่ตัวเบ็ดพันคออยู่ ไม่สงสารปลาเลย
ไหนปลาเหรอ
เนี่ยไว้ในครู่ดีเดอร์จานถ้ากินเสร็จ
ปลาไหลอ่ะ
เอ้ย
เดี๋ยวจะเอาปลาใหญ่ๆอีกไหม
รวมปลาไหลเราก็ได้4 แต้มนี่หว่า
เออสี่แต้มของเราเรือนี่ชนะเดี๋ยวนี้
นะใช่ไหม
อาทิตย์หน้าเอาไหมอาทิตย์หน้ามาอีก
ทิศหน้าไหมทีนี้
ตอนนี้อาทิตย์หน้าพี่จ๋ามาไหม
ต้อง
มาเลยเนาะมาทุกอาทิตย์เลย เองจะมาไหม
ครับต่อไปต้องเงียบๆเนาะใช่ไหม
พี่จัดเขาไม่มีอะไรต้องสนใจแล้ว
ต้อง
เองต้องไปเตรียม
ต่อไปอาทิตย์หน้าเราไปทางฝั่งตะงา
แต่ก่อนยังมีแฟนไงมันอยู่นู่น
เนาะ ไปฝั่งตะงาไหม
อย่าดึงนะ
เองต้องไปเอาไฟฉายมา
ไปใส่ตรงนั้นน่ะ
ส่วนตัวด้วย
ไปขาย
เออ
ตรงงาต่างงานที่ยังไม่เกี่ยว
ตะงามันเงียบไงแล้วมันบิน
คนละอันเลย
ก็
ไม่
ได้
ไม่เกี่ยวนั่นแหละปลามอยู่
มันเงียบ
แล้วจะลองสั่งทาง
นั่นแหละ
ที่ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวอ่ะ
ลาซาด้าดูนะพ่อเนาะ
อืม
ก็ไอ้กรีนตีตรงนั้นแหละแป๊บเดียวเองได้สามตัวแล้ว
อืมมันตีในหรือว่าตีได้นอนได้ครึ่งโล
แต่มันไม่มีตัวใหญ่
ครึ่งกิโลขนาดไหนอ่ะอ่านตัวนี้เนี้ยงอ่ะได้เนี้ยงเรียกเข้าไปปิ้งอยู่ดิ ไม่ได้เอาไปกินบ้านหรอกกินอยู่นี่เลย
มันกลับบ้านแล้ว
คือมันเอากลับบ้านด้วยดิ
มากลับบ้านเมื่อวานเนี่ย
ไม่เย็นอ่ะมันเอามาชั่งที่บ้าน
เองไม่รู้หรอกไอ้หนึ่ง
เนี่ยปลาสดๆมาต้ม
อันหนึ่งเอาใส่เบ็ดอยู่เอาแต่ก้อนหินโยน
ปลาตื่นทั้งหมด
ถ้าล้อมผ่านแล้วถ้าขอปิ้งไม่ให้ปิ้งลูกมันก็อด
ก็มันเอาไป
อ๋อ
ชั่งกิโลที่บ้านโลครึ่ง
แต่ปน้องกรุกริบ
นี่ก็กินเนื้อปลาวันนี้นะ
โอ้แสบแสบ
ไม่ชอบกิน
นี่อร่อยปลาทูเนี่ย
โอ้โหเตา
กินปลาแล้วมันจะอ้วน
แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวกินข้าวก่อน
ใช้ได้
ใส่น้ำมันแล้วก็ตักเนื้อมันกินอ่ะจะดูหน่อยลองกินดู
ครับ